สายของน้องน้องน้องชายผมอีกคนหนึ่งก็แล้วกันน้องบิ๊กแชมป์นะเรื่องของอาถรรพ์วิญญาณเฮี้ยนฮะเพียงที่บอกว่าเป็นประสบการณ์ที่เจอมากับตัวที่ชุมชนหนึ่งที่กรุงเทพนี่แหละผ่านมา ยี่สิบ ปีแล้วเหตุผลใดไม่รู้ฮะวันนี้โชคดีที่มีโอกาสได้คุยกับน้องและตอนนี้น้องอยู่ในสายเรียบร้อยสวัสดีบิ๊กแชมป์
สวัสดีครับพี่ป๋องครับ
เฮ้ยบิ๊กแชมป์ก่อนที่เราจะคุยอะไรก็ตามแต่นะนะครับเอ่อต้องถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ดีวันนี้เราถึงได้มาคุยกันในเวลาใกล้ๆจะตีสามแบบนี้ครับแชมป์
คือจริงๆอ่ะบอกพี่ป๋องผมผมรู้สึกตัวเองนะว่าผมไม่เคยเจอผีหรอก
ครับ ครับ
ผมรู้สึกมาตลอดนะ
อืม
แต่จนกระทั่งเรื่องมันมาเฉลยสักเมื่อวานนี้เอง
เหรอ
ผมนี่ช็อกเลยแบบโอ้โหจริงเหรอเนี่ย แล้วมันก็มีเป็นเหตุเป็นผลเราเห็นภาพแบบทั้งหมดเลยอะ
เฮ้ย เหรอฮะ
พอได้รู้เรื่องเนี้ย
เออเดี๋ยวก่อนนะแชมป์นะถ้างั้นเนี่ยเราจะเราจะเราจะปูมานิดนึงก่อนนะนะครับคือพี่ป๋องอ่ะได้รับ message ในกลุ่ม อ่าว่าเฮ้ยมันมีเรื่องของบิ๊กแชมป์ทีแรกพี่ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นเรื่องของของแชมป์นะยังไม่รู้นะนะครับเราก็เอ๊ะบิ๊กแชมป์อะไรยังไงไม่ไม่แน่ใจนะจนปรากฏว่าวันนี้มาจัดรายการเมื่อกี้พี่ป๋องไปจัดมาที่เก้าเก้าครับเสร็จแล้วก็มาจัดต่อที่ที่เดอะช็อคเสร็จแล้วก็เนี่ยมานั่งคุยกันปรากฏว่ามันก็มีเรื่องของบิ๊กแชมป์พี่ก็เลยถามน้องๆถามพี่เก่งถามน้องๆว่าเฮ้ยแชมป์ไหนวะมันก็บอกว่าบิ๊กแชมป์ไงพี่ป๋องที่น้องแบบว่าเคยทำงานกับพี่ป๋องไงเป็นทั้งนักพากย์เป็นผู้ประกาศข่าวทำหน้าที่เบื้องหน้าเบื้องหลังอะไรแบบนี้ครับนะครับพี่บอกเฮ้ยทำไมมันเกิดอะไรขึ้นเห็นบอกว่าพี่บับเบิ้ลสายบอลไทยแล้วไปคุยอะไรกันยังไงไม่รู้จนสุดท้ายปรากฏมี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 การบอกกล่าวกันแชมป์ว่าแชมป์มันไปเจอเรื่องนึงมาพี่ป๋องเรื่องนี้แบบน่าสนใจมากนะครับแล้วเดี๋ยวน้องมันจะมาคุยในรายการพี่บอกเฮ้ยเหรอเอ้าจริงเหรอไอ้แชมป์เหรอก็ไม่คิดว่าจะเป็นจะเป็นจะเป็นแชมป์ไงนึกออกป่ะ
ครับ
จะแบบเออเฮ้ยอยู่ดีก็ได้มาคุยกันเว้ยนะครับคราวนี้แชมป์ต้องบอกพี่ป๋องแล้วก็บอกคนฟังหน่อยว่าเอ่อตอนนี้แชมป์เป็นใครอะไรยังไงทำอะไรอยู่อะครับ
ครับ ตอนนี้ก็หลักๆก็เป็นยูทูบเบอร์เลยพี่
ครับ อือหือ
เป็นหาหากินทาง YouTube เลยทำ
ครับ
YouTube ทำ Facebook ทำ TikTok
อ๋อ
เกี่ยวกับกีฬาเลย
อ่าฮะสายกีฬาเลยแล้วมีมีเขาเรียกว่ามีชื่อช่องชื่อเพจชื่ออะไรยังไงครับ
ใช่ครับ ชื่อ Big Champ นี่เลย Big Champ เอฟ ซี เลยครับ
Big Champ เอฟ ซี นะนะครับ Big Champ เอฟ
ครับผม
ซี นะซึ่งก็จะมาในสายของเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลทั้งหมด
ครับ
อ่าฮะ
ฟุตบอลกีฬาไทยวอลเลย์บอลเทคบอลบิ๊กแชมป์ทำหมดครับ
ครับ อ่า นะติดตามได้ด้วยว่าฟังนะผมรู้จักน้องเมื่อหลายปีที่ผ่านมาว่าฟังเริ่มต้นจากที่ผมอ่ะจะต้องไปทำรายการที่ทูนะแชมป์เนอะนะครับ
ใช่ครับ
แล้วน้องอ่ะมาทำหน้าที่เป็นเหมือนโปรดิวเซอร์ว่าฟังครับนะแล้วก็ได้โอกาสได้ได้ได้รู้จักกันได้อะไรกันแบบเนี้ยบางบางวันวันวันดีคืนดีน้องก็จะหอบซาลาเปามาให้กินด้วยนะครับทุกวันนี้ร้านซาลาเปายังเปิดอยู่ไหมครับ
<laughs> เปิดอยู่ครับร้านนพเก้าซาลาเปาย่านสะพานควายครับ
อ่า อ่าพี่ป๋องเห็นแล้ววันก่อนพี่ป๋องไปถ่ายรายการแถวสะพานควายแถวปฏิพัฒน์แล้วก็ขับรถผ่านร้านซาลาเปานพเก้า
ครับ ครับผม
ก็คือร้านของบิ๊กแชมป์นะ
ครับ
นะครับคราวนี้คือร้านคือสาขาเดียวที่สะพานควายไหมหรือยังไร
ก็จะมีที่งามวงวานด้วย
ครับ
ที่ขายนพเก้าซาลาเปาแต่หลักๆก็จะเป็นที่สะพานควายนั่นแหละครับ
อ่า นะครับอันนี้คือสายของกินนะแต่ว่างานหลักของแชมป์คือจะเป็นสายกีฬาตามที่น้องน้องบอกไปว่าฟังเป็นยูทูบเบอร์เลยครับนะเป็นอินฟลูเอนเซอร์เลยที่มาทางสายนี้เลยแล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาเจอแชมป์ในภาพของการเป็นผู้ประกาศข่าวนะฮะเป็นนักข่าวเป็นสายไลฟ์สดใช่ไหมที่เราเจอกันที่ทูเนาะนะฮะ
ครับ ใช่ครับ ครับ
ของพี่จะเป็นช่องอาร์เซนอลของแชมป์จะเป็นช่องแมนยู
ใช่ครับ
อ่าตอนนั้นจะมีน้องแชมป์มีพิชชี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เออแล้วเขาจะเป็นสายฮามากว่าฟังคือน้องเป็นคนน่ารักน้องเป็นคนตลกมากแล้วเวลาเขาพากบอล
ปกติจะคุยกับพี่เรื่องตลกอย่างเดียวนะไม่ค่อยคุยเรื่องเครียดนะ
ใช่ใช่ เราไม่ค่อยคุยกันเรื่องแบบเรื่องคิดเรื่องผีเลยนะนะครับจะคุยกันเรื่องเฮฮาซะมากกว่านะครับฉันน้องน้องน้องเก่งมากคุณผู้ฟังนะครับแล้วน้องเป็นคนอารมณ์ดีมากแล้วเขาจะมีมุมมองมีทัศนคติที่เป็นเป็นแง่บวกมากๆเลยคุณผู้ฟังครับนะเอาเราไปติดตามในเพจน้องดูแต่วันนี้เราจะไม่ได้คุยถึงเรื่องเรื่องเรื่องกีฬาแชมป์เราจะมาคุยถึงประสบการณ์หนึ่งที่มันย้อนกลับไปเมื่อยี่สิบปีแล้วแชมป์บอกพี่ป๋องว่าเพิ่งจะมาคลี่คลายและมีคำตอบทั้งหมดเนี่ยเมื่อไม่เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เอง
ใช่ ครับ พี่จะบอกว่าเมื่อวานนี้ก็เลยก็ว่าได้นะพี่เรื่องเนี้ย
เหรอ
ใช่ครับ
เดี๋ยวนะแล้วมันไปมันไปถึงหูพี่บับเบิ้ลมันไปถึงหูใครได้ไงจนมาถึงเรื่องเรื่องเรื่องที่เราได้คุยกันวันนี้ครับ
ก็เมื่อวานไปจัดรายการกับพี่บับเบิ้ลที่บี
ครับ อืม
จี พอดีแล้วก็ช่วงช่วงช่วงท้ายของการจัดก็บอกว่าเออเนี่ยผมผมเพิ่งรู้ว่าผมเจอผีมาอะไรเงี้ยคนคนดูเขาคงได้ยินเรื่องนี้มั้งเขาก็เลยเอาไปบอกต่อกัน
ครับ เออ เอาเหรอ อ๋อ เอาเอาเอาถ้างั้นแชมป์ย้อนความพี่ป๋องหน่อยเมื่อยี่สิบปีที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นจนเราต้องมาคุยถึงเรื่องของอาถรรพ์วิญญาณเฮี้ยนในค่ำคืนนี้ครับ
คือต้องถามพี่ป๋องแบบนี้ก่อนว่าถ้าเจอกับถ้าเจอแบบผมแบบเนี้ยพี่ป๋องจะคิดยังไง
ครับ อืม ครับ
เกริ่นไว้ก่อนเลยแต่แรกเลย
อืมอืมอืม
คือเกริ่นก่อนว่าผมจะขอเรียกสถานที่ดังกล่าวว่าเป็น
ครับ
ย่านที่พักแห่งหนึ่งในกรุงเทพแล้วกัน
อืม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 
คือเป็นย่านในกรุงเทพที่เป็นที่พักแล้วก็อยู่แถวริมทางรถไฟ
ครับ ครับ
แล้วก็ติดคลองที่ยาวที่สุดในกรุงเทพยาวตั้งแต่กรุงเทพออกไปอยุธยาเนี่ยแหละ
อืมอืม ครับ
คือ เรื่องมันเริ่มต้นเพราะว่าผมเองเนี่ยไม่ได้เกิดและเติบโตที่ที่ย่านนั้น
อืม
ตัวผมเองเนี่ยพื้นเพเกิดที่พัทยา
ครับ
แล้วก็ เดินทางจากพัทยาเนี่ยมาอยู่กรุงเทพตั้งแต่สามสี่ขวบ
อืม ครับ
แต่เริ่มจำความได้ก็น่าจะห้าหกขวบแล้วว่าเออเรามาอยู่ที่นี่แล้ว
อืม ครับ
คือความทรงจำของสถานที่แห่งเนี้ยมันก็จะเป็นแบบแนวแนวเด็กๆของเราก็คือเราก็จะรู้สึกว่าที่เนี่ย มันเป็นสถานที่อบอุ่นนะก็คือมีครอบครัวมีญาติพี่น้องอยู่ด้วยกันเยอะ
อืม ครับ อืม
แล้วก็เป็นบ้านบ้านติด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 กันอย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่ง สถานที่ดังกล่าวเนี่ยมันก็เป็นสถานที่ที่แบบความรู้สึกของผมดีมาตลอดเพราะว่าเออรู้สึกว่าเราโตที่นี่มีเพื่อนที่นี่มีญาติพี่น้องที่นี่
อืม อืม ครับ
แต่ตั้งแต่ยี่สิบปีจนถึงปัจจุบันเนี่ย
อืม
ภาพที่ผมรู้สึกตั้งแต่เด็กมันก็ค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆคนที่ผมเคยรู้จักที่เคยแบบเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย
ครับ อืม ครับ
ค่อยๆจากไปจากไปแบบแปลก
อืม
ๆไม่ว่าจะเป็นอ่ะการแบบเป็นมะเร็ง
ครับ
ตายไปหรือ
อืม
บางท่านก็ตายก่อนเวลาอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ในย่านที่ผมอยู่นะในย่านที่ผมอยู่ซึ่งผมเองก็ก็คงคิดว่ามันเป็นเรื่องของธรรมชาตินะนะยี่สิบปีผู้หยอดผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็แก่เขาก็จากกันไป
อืม ครับ อืม
แต่หลักๆอ่ะสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
มันมาเริ่มต้นหลังจากที่ผมเริ่มมาสังเกตบ้านบริเวณรอบข้างว่า
อืม
เออมันเกิดเหตุการณ์แปลกๆจริงๆนะ
ครับ
เคสแรกที่ผมรู้สึกคือผมรู้สึกจากตัวเองก่อน
อืม
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะตรงผมต้องบอกว่าละแวกนั้นเนี่ยก็จะเป็นแบบสังคมย่านปกตินะเขาก็จะมีการทำอาชีพแล้วก็มีการสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้มีอบายมุขตามยุคสมัย
ครับ อืม อืม
อบายมุขก็ทุกรูปแบบเล่นหวยเล่นการพนันก็มีทุกอย่าง
ครับ อืม
มีครบแล้วมันก็จะมีเหตุการณ์ตามมาก็มีเหตุการณ์ทะเลาะกันตีกันเป็นเรื่องปกติธรรมดา
อืม
แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็คือผมอะเริ่มเริ่มจะมารู้สึกว่าเฮ้ยในสถานที่ที่เราอยู่เนี่ย
อืม
ซึ่งรอบข้างเป็นแบบเนี้ย
ครับ
เฮ้ยแต่มันก็มีมันก็มีที่ที่หนึ่งที่เรารู้สึกอุ่นใจนะ
อืม
เพราะมันจะมีบ้านหลังหนึ่งซึ่งอยู่เยื้องๆกับเราเนี่ย
ครับ
เขาเป็นบ้านที่เงียบสงบมาก
<clears throat> อืม
เป็นบ้านสองชั้น
ครับ
รั้วเนี่ยรอบขอบชิดเลยพี่
อืม
แล้วในความรู้สึกของผมเนี่ยผมรู้ว่าที่เนี่ยดูแบบเงียบที่สุด
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยที่เนี่ยเป็นสถานรับเลี้ยงเด็ก
อืม
คือเวลาเขาไปทำงานกันใช่ไหมพี่เขาก็เอาเด็กมาฝากอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ผมก็จะรู้สึกว่าที่เนี่ยเออดูดูเงียบสงบดีอะไรเงี้ยก็จะมีเวลาว่างๆมันก็จะมีแบบมันเป็นเป็นคลองอะนะเป็นอะไรเงี้ย
อืม
เราก็จะไปนั่งนั่งแบบเออผ่อนคลายแล้วก็มันจะเป็นบ้านติดติดกันนะมีคลองกั้นตรงกลางก็จะมีคูน้ำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
บางทีบางครั้งผมก็ไปนั่งสบายใจสมัยเด็กๆนะ
ครับ
เจ็ดแปดขวบสิบขวบก็เลยไปนั่งดูอะไรเงี้ยบางทีก็ลงไปข้างล่างบ้างอะไรเงี้ย
อืม ๆ
แต่พอลงไปเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะบอกว่าอย่าไปลงตรงนั้นเลยลูก
อืม
ขึ้นมาเร็วอะไรเงี้ย
ครับ
คือบ้านบ้านผมก็จะมีเออผมลืมเกริ่นไปว่าบ้านผมนี่มีพ่อแม่
อืม
ตาแล้วก็น้องที่เกิดหลังผมสิบปี
อืม
ผมก็ชอบไปนั่งตรงนั้นแล้วก็จะจะไปเล่นตรงนั้นประจำแต่มันมีวันหนึ่งที่แปลกมากก็คือพอลงไปในน้ำปุ๊บเนี่ย
ครับ
มีผู้ใหญ่ในบ้านอ่ะบ้านที่ล้อมรั้วเนี่ยแกก็มาเตือนบอกว่าอย่าลงไปเลยลูก
อืม
มันงูเงี้ยวเขี้ยวขอมันเยอะอันตรายอะไรเงี้ย
อืม ครับ
แล้วก็สกปรกด้วยอะไรเงี้ย ผมก็เออผมเออผู้ใหญ่คนนี้เตือนดีนะก็เออผมก็ขึ้นมา นั่นน่าจะเป็นเหตุการณ์แรกๆที่ผมสัมผัสได้ว่าเออบ้านหลังนี้ดู
อืม
ดูดีนะดูเป็นบ้านเลี้ยงเด็กดูเป็นอะไรเงี้ยแล้วก็โอเค
ครับ
แต่ว่าเหตุการณ์มันก็เริ่มที่จะมีมีผลกระทบมาเรื่อยๆพี่
อืม
ไอ้ผลกระทบเกิดขึ้นก็คือหลังจากที่ผมเนี่ย บ้านผมก็คือมันพอครอบครัวมันใหญ่ขึ้นพอมีน้องเพิ่มใหม่คนเนี่ย
ครับ
มันก็ต้องการบริเวณเพิ่มใช่ไหมก็เลยซื้อ
อืม
ก็เลยซื้อบ้านอีกหลังที่อยู่ติดกันเนี่ย
ครับ
มาแต่งเติมมารีโนเวท ก็เท่ากับจะเป็นบ้านสองหลังที่ติดกัน
อืม ๆ
อ่า แต่หลังจากที่ซื้อบ้านหลังเนี้ย ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันมีอาการแปลกๆผมเองเนี่ยอยู่อยู่ที่บ้านหลังเนี้ยก่อนรีโนเวทอยู่แบบสบายมากเลยนะแต่พอหลังจากรีโนเวทเสร็จแล้วเนี่ย
อืม ครับ
ผมกลับได้อยู่บ้านหลังนั้นน่ะ น่าจะไม่เกิน สามสี่ ปี
อืม
มันก็มีเหตุให้เราต้องออกไปทำงานคือตั้งแต่ จำได้ว่าตั้งแต่จบมัธยมไปต่อมหาลัยเนี่ย ผมไม่ค่อยได้นอนบ้านเลย
อืม
ผมก็ไม่ไม่ได้รู้สึกอะไรเรารู้สึกโตเราก็ขยันนะนะคนทำงานเราก็อยากไปหารายได้พิเศษก็อาจจะไปนอนหอไปอยู่อะไรบ้าง
อืม
แต่เราก็ไม่ได้ติดตามข่าวตรงนั้นแต่ก็เริ่มรู้ข่าวมาว่าเฮ้ย คนแถวบ้านก็เริ่มเสียไปเรื่อยๆนะคนเข้าคนแก่คนอะไรก็เสียบางคนก็เสียก่อนวัยกินเหล้าเมายาอะไรเงี้ย
อืม ครับ
เราก็ไม่ได้ใส่ใจ แต่มันก็มีข่าวหนึ่งที่ผมก็งงเหมือนกันเขาบอกว่า
อืม
ที่บ้านเนี่ยมีคนมาทักบอก
อืม
แชมป์ แม่แชมป์เป็นอะไรไม่รู้
อืม
อยู่ดีๆก็นั่งเหม่อ
ครับ
นั่งอยู่หน้าบ้านนั่งเหม่อเหม่อเหม่อแบบ ประหลาดคือ
อืม
เหม่อแบบไม่เห็นตาดำอ่ะพี่
หือ อืม
คือนั่งแบบเหม่อแบบเห็นแต่ตาขาวอ่ะ
ครับ
ทั้งทั้งที่แม่ผมก็ไม่ได้ไม่ได้แบบมีมีมีปัญหาเรื่องพวกนี้เลยนะ ผมก็จริงเหรอ
เออ
เอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยก็ก็มีการแบบพาแม่ไปทำบุญอะไรหาพระหา
อืม
หาพระเครื่องเนี่ยให้แม่ใส่ให้แม่แขวน
ครับ
ก็ก็เหมือนก็เหมือนจะดีขึ้นนะอันนี้คือผมผมก็อยู่ข้างนอกก็รับรับข่าวสารมาประมาณเนี้ย
อืม
ซึ่งพอได้ยินข่าวนี้ครั้งเนี่ย
ครับ
อีกสักประมาณปีสองปีหลังจากนั้นผมเริ่มทำงานแล้วผมเริ่มออกไปตระเวนทำข่าวต่างจังหวัดแล้ว
อืม ๆ ครับ
คือไปทีก็ไปสองสามเดือนเลยไปทำข่าวฟุตบอลภูมิภาคนี่แหละเมื่อก่อนบูมบูม
อืม ๆ
มารู้ข่าวอีกทีพี่ป๋องช็อกเลย
ครับเออ
ตาเสีย
อา
ตาเสียในบ้านแบบ
ครับ
ผมก็ งงว่าเอออาจจะไปปุ๊บปั๊บแกเป็นโรคปอดอยู่แล้วแล้วก็รู้ว่าแกไม่แข็งแรง
อืม ครับ
ไม่แข็งแรงอยู่แล้วก็แล้วแกก็เออแกก็ไปของตามวัยของแก
อืม
แต่สิ่งที่มันมันผมฟังเรื่อง story ของการเสียของแกคือแกก็เสียคาอกของพ่อผมนี่แหละ
ครับ
ช็อกไปแล้วก็กว่าที่จะมารับศพอะไรเนี่ยตาก็ต้องอยู่ในบ้านหลังนั้นเนี่ยก็คือคือเสียตอนค่ำ
อืม ครับ
กว่าจะขนอีกทีตอนเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยก็เขาก็กลายเป็นที่โจทย์ขานกันเลยอะไรเงี้ย
อือ ๆๆ ครับ
คือผมเองก็เออรีบกลับมาจากตอนนั้นผมอยู่เชียงใหม่ผมก็กลับมาทำพิธีทำอะไรเสร็จสิ้นปุ๊บ
อืม ครับ
ก็โอเคเราก็ยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะก็ก็ก็ทำใจไป
ครับ
ก็ยังไม่ได้คิดอะไรมาก แต่เรื่องราวหลังจากนั้นมันก็เริ่มมันก็เริ่มทวีหนักไปอีก
อืม
หลักๆก็คือ พอตาเสียไปเนี่ย แม่ก็ก็เครียดหนักขึ้นอะไรเงี้ยพ่อก็เครียดหนักขึ้นอะไรเงี้ยคือแบบเครียดในที่นี้คือเขาไม่ได้บอกเราหรอกแต่เราสัมผัสได้ว่ามันมีความเครียดอะไรเงี้ย
ครับ อืม
ซึ่งจุดเปลี่ยนก็คือก็โชคเหมือนโชคเข้าข้างอะนะ
อืม
แล้วแวกแถวบ้านเขาขายบ้านพอดี
ครับ
กว้างกว่าใหญ่กว่าอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็เลยตัดสินใจว่าเอองั้นซื้อหลังนี้ละกันอะไรเงี้ยโดยที่ไม่รู้ข้อมูลเลยคือตอนนั้นเราเราเป็นเราเป็นเหมือนคนนอกเลยเราออกมาตั้งแต่สิบหกนะ
อืม ครับ อืม
แล้วก็ซื้อจัดแจงซื้อเขาก็ย้ายบ้านมา
อืม
ทุกอย่างมันดีขึ้นแบบ แบบแบบทันตาพี่
ครับ
มีความพ่อแม่มีความสุขน้องมีความสุขแบบ
อืม
ทุกคนมีความสุขแบบแบบเหมือนเหมือนเปิดไฟแล้วมันสว่างขึ้นมาเลย
ครับ
ผมก็ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรนะผมก็คงคิดในใจเออก็ดีเขาก็ได้ย้ายมาอย่างเงี้ยแต่สิ่งที่มันเป็นจุดเปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึก
อืม
แปลกใจก็คือ บ้านหลังเดิมเนี่ยที่เราย้ายออกมาเนี่ย
อือ ๆ
สักพักเนี่ย ก็มีคนมาขอซื้อต่อ
ครับ
เป็นเป็นเป็นสองสามีภรรยาก็อายุเยอะแล้วแหละประมาณห้าหกสิบ
อืม
เขาก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับเออเขาทำดอกไม้จันทน์นะนะพี่นะดอกไม้จันทน์งานเนี่ยขายอะไรเงี้ยส่งทำขายอะไรเงี้ยทำส่ง
อืม ครับ
เขาก็มาขอซื้อเลยนะ ซื้อแล้วเขาก็อยู่กันสองคน
อืม
ผมเองก็โอเคก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราก็ได้เราก็ได้บ้านใหม่แล้วก็ได้เงินมาด้วยอะไรเงี้ย
อืม
แต่ ไม่เกินสี่ปีพี่
ครับ
ผมได้รับข่าวอีกว่า เอ่อภรรยาเนี่ยของคนที่มาซื้อบ้านต่อเนี่ยเขาเสียชีวิต
อืม อืม
แล้วที่เป็นที่โจทย์ขานก็คือเขาเสียชีวิตที่เดียวกับตาผมเลย
เหรอ?
ใช่ครับคือนอนแล้วก็ไปเลย
อา
นอนแล้วก็ไปไปแบบดื้อๆแบบผมไม่ เฮ้ยจริงเหรออะไรอะไรมันจะปุ๊บปั๊บขนาดนั้นแล้วแบบปุ๊บปุ๊บ
เออ
แล้วที่มันพีคกว่านั้นพี่บอกผมก็ตกใจเหมือนกัน
ครับ
คือสามีของของเขาเนี่ย
อือ ๆ
ก็มาหาพ่อผม แล้วก็บอกว่า เออเดี๋ยว ผมจะขออยู่ที่นี่ปีหนึ่งนะ
อา
แล้วก็ พอปีหนึ่งเสร็จเนี่ย คุณก็เอาบ้านไปเลยผมไม่ขายคืนให้
ฮะ
โอ้โห
เดี๋ยวนะ ไม่ ไม่ได้ขายคืนเหรอ?
ไม่ขายคืน
ยก ยกให้ยกให้เลยเหรอ?
ให้เลย ยกให้เลย
เฮ้ย
ยกให้เลยเพราะ
ครับ
คือผมเองก็ผมก็งงเอ้ยเกิดขึ้นได้ยังไงอะไรเงี้ย
เออ
ผมก็ผมก็ไม่เข้าใจพ่อ
ครับ
พ่อก็พ่อก็บอกประมาณเนี้ย ผมก็เออ แต่ว่าลุงเขาก็อยู่ไม่ถึงปีนะตอนทุกสามสี่เดือนเขาก็กลับต่างจังหวัดเขาจริงๆแล้วก็ปล่อยบ้านหลังนั้นแบบ
เออ ครับ เออ
ว่างไปเลยอะไรเงี้ย
ครับ
ผมก็เออไม่ไม่ไม่ได้คิดอะไรมาก จนกระทั่งล่าสุดที่ผมก่อนก่อนที่จะถึงเหตุการณ์ปัจจุบันเนี่ย
อืม
ก็มี พ่อบอกว่าเออมีคนมาเขาขอซื้อบ้านต่อนะ
ครับ
พ่อพ่อขายไปแล้วอะไรเงี้ยโอ้ผมนี่โกรธมากเลยคราวเนี้ย เพราะว่าเฮ้ยโหบ้านนี้ตาอยู่เราเคยอยู่ด้วยกันเราสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกันมามันมันก็รู้สึกแบบผูกพันไงก็เลยแบบไม่อยากให้ขายอย่างน้อยปล่อยเช่าก็ได้อะไรเงี้ย
เออ อื ม ครับ อืม
แต่พ่อผมเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกขายไปเถอะเออขายขายไปอะไรเงี้ยอ่า ผมก็เอองงทำไมทำไมถึงขายอะไรอย่างนี้อะไรเงี้ย
เออ
ผมก็ยังแบบรู้สึกไม่ work เลยอะไรเงี้ยแต่แต่วันณณปัจจุบันเนี้ยณณตอนเนี้ย
ครับ
ไอพื้นที่รอบข้างนอกจากบ้านผมน่ะ
อืม
มันร้างหมดแล้วนะ
ร้าง คือหมายความว่าเป็นที่ ที่ร้าง หรือว่ายังมีตัวอาคาร ตัว ตัวตึก
บ้านก็คือบ้านก็คือทรุดพังหมดแล้ว
อา
แล้วก็มีคนอยู่ น่าจะไม่กี่คนอ่ะ
ๆ ครับ
คือเหลือเหลือแค่บ้านบ้านหลังบ้านหลังที่ผมบอกเนี่ยที่ตาเสียเนี่ย
อืม ครับ
อยู่ตั้งงานอยู่แต่รอบข้างนี่คือพรึบไปหมดแล้ว
อ้าวเหรอคือ
พังพังพังหมดเลย
อ๋อ พังไปหมดแล้ว อืมครับอืม
พังไปหมดเลยผมเองผมก็งงเกิดอะไรขึ้น
ครับ อา
ผมพยายามซักไซ้เรื่องนี้กับกับพ่อกับแม่หลายรอบเขาก็ไม่ได้บอกนะ
ครับ อืม
จนกระทั่งเมื่อวานเนี้ยเขามาบอกผม
เออ
เขาบอกว่า ขายไปเถอะอย่าไปคิดมากเลยผมผมก็ยังยึดติดกับเรื่องนี้ว่าขายทำไมอะไรเงี้ย
ครับ อือๆๆ ๆ
ที่ตรงนั้นมันแรง
เหรอ?
ครับ เขาบอกว่าไม่ไม่มีใครเคยบอกแชมป์หรอกเรื่องเนี้ย
เออ
บ้านหลังที่ เป็นกำแพงอ่ะ ที่ผมเล่าให้ฟังที่เป็นเลี้ยงเด็กอ่ะ
อา
ก่อนที่ผมจะมาอยู่ประมาณสักสิบยี่สิบปีก่อนหน้านี้
ๆครับ
เป็นสถานรับทำแท้ง
เหรอ?
ครับ แล้วเป็นการรับทำแท้งแบบโบราณนะพี่หอง
เออ ครับ
ไม่ได้แบบเป็นวิทยาศาสตร์อ่ะคือยุคโบราณนะนะยุคหมอตำแย
เออ ครับ อืม
คือไม่พร้อมก็มาทำกันเลยอะไรเงี้ย
ครับ อืม
ก็เลยกลายเป็นบ้านหลังเดียวที่มีรั้วอยู่ตรงนั้น
เออ
รั้วรอบขอบชิด
ครับ
และที่พีคในพีคกว่านั้นก็คือในช่วงเวลาที่ผมมาอยู่ ไม่เคยมีคนอยู่เลย
เออ
ไม่เคยมีคนอยู่คืออาจจะมีเจ้าของแต่เจ้าของแวะมาอยู่ก็อยู่ได้ไม่นาน
ครับ
คือมาอยู่แล้วก็แตกแยกกันไปคือคือเป็นแบบ
อืม
พื้นที่ที่แบบ พื้นที่ที่แบบคนคนท้องถิ่นรู้คนท้องที่รู้
อืม
คนที่มีอายุจะรู้แต่คนแต่แต่ถ้ารุ่นผมไม่รู้แน่นอนยิ่งผมมาจากต่างแดนนะไม่รู้แน่นอน
อืม ครับ เออ
แล้วพอผมรู้เรื่องเนี้ยผมก็มาไล่ปฏิปฏิปต่อพี่ว่า
ครับ
เฮ้ย แล้วไอ้เราที่เราเห็น ที่เขาออกมาเตือนเราอะ
เออ
แล้วเด็กที่เราได้ยินเสียงเวลากลับจากโรงเรียนหรือว่ากลับจากที่เจียวจ้าวนี่คืออะไร
ครับ อืมๆ ครับ
แล้วแล้วแล้วความรู้สึกที่เรารู้สึกว่ามีคนอยู่ตลอดเวลามันคืออะไร
เออ
แล้วสิ่งที่มันแบบเป็นเป็นภาพสอนแล้วมันแบบแกะภาพออกมาทั้งหมดเลยนะก็คือผมจำได้ช็อตออกมาเฉลยเป็นช็อตๆเลยว่า
เออ
พ่อเนี่ยก็เคยบอกให้ฟังว่าคือเขานอนไม่ค่อยหลับนะ
ครับ
เพราะคือมันคือบ้านบ้านจะติดติดหน้าถนนพอดีไงเขาจะนอนไม่ค่อยหลับ
อืม
คือจะหลับหลับก็จะแบบสะดุ้งตื่นอะ
อืม ครับ
หลับแล้วก็ผวาผวามันสะสมมานานมากอะจนจน
อืม
จนเครียดจนแบบเนี่ย
ครับ
ส่วนแม่ก็ก็มีอาการแบบหลอนๆอะ
เออ
คือเขารู้คือเขาสองคนน่ะรู้แต่เขาไม่ได้บอกเรา
ครับ
แต่ที่มันพีคไปกว่านั้นที่ผมบอกว่ามันเป็นมันเป็นสถานที่ที่แบบรกร้างไปเลยอะ ผมสังเกตดูเนี่ย
อืม
สิ่งที่ทำอาจจะทำให้ให้บ้านผมเนี่ยแบบดูแบบ อาจจะเขาเรียกว่า
อืม
รอดปลอดภัยเนี่ย
อืม
คือหลักๆกับบ้านผมอะ ไม่ได้กินเหล้าไม่ได้เมายาไม่มีปาร์ตี้ไม่มีอบายมุขอะไร
ครับ อืม
แล้วก็ คือคือไม่ได้กินเหล้าเมายาอะไรเงี้ย
อืม
แต่ตรงนั้นเนี่ยโอ้โหเขากินกันหนักมากกินกันทีทะเลาะกันที
เออ เหรอ?
หรือ บางทีบางครั้งก็มีแบบมีผิดลูกผิดเมียก็มีอันเป็นไปแบบเร็วมากคือแบบ
อืม ครับ
ผมผมงงว่าที่ตรงนั้นเนี่ย มีมีมีบ้านผมกับบ้านอีกหลังหนึ่งอีกหลังเนี่ยอยู่หน้าปากซอย
อืม ครับ
แต่เขาเป็นอิสลาม
อืม ๆ
ซึ่งซึ่งความเป็นอิสลามของเขาเนี่ยเขาก็ไม่กินเหล้าไม่เมายา
ครับ ครับ
แต่บ้านหลังไหนที่กินเหล้าเมายาและอยู่ในบริเวณนั้นนะพี่
เออ
คือเละ
เหรอ?
เละมาก
เออ
เละแบบคือแบบเละแบบคาดไม่ถึงอ่ะ
ครับ
แบบชีวิตพังกันแบบปุ้ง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 เลย
อืม
ผมก็เลยเห็นสัจธรรมว่าเออ ต้องขอบคุณตานะเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยแกบอกว่าเฮ้ยแขวนพระนะ
อืม ครับ อืม
ไปไหนแขวนพระนอนก็แขวนพระไหว้พระพระอะไรเงี้ยแกไม่บอกเราไง
เออ
แต่พอเรามาปฏิปต่อดูจริงๆแล้วสิ่งที่ทำให้บ้านผมเจอผลกระทบเพราะอะไรรู้ไหมพี่ป๋อง
อืม ครับ
บ้านที่ผมไปซื้อต่อที่มาทำเชื่อมต่อ
อา
คนที่เคยอยู่เก่าเขาก็เคยไปทำแท้งที่นั่น
อ๋อ เหรอ
ใช่พี่
เออ
ก่อนซื้อบ้านนะไม่ก่อนซื้อมารีโนเวทนะไม่เป็นไรเลย
ครับอืม
แต่พอซื้อแต่พอซื้อมารีโนเวทแล้วบ้านผมเจอเลย
ครับ อืม
ก็คือไล่เลียงเลยแม่เริ่มเหม่อพ่อเริ่มเครียด
ครับ
ตาก็เสีย
อืม
แล้วก็มีเหตุต้องย้ายออกจากบ้านเลยอ่ะ
ครับ
นี่คือสิ่งที่แบบผมเจอแล้วผมรู้สึกว่าโอ้โห
อืม
ถือว่าเป็นเป็น เป็นความลับที่ผมไม่เคยรู้มาก่อนผมรู้คือผมอะผูกพันรู้สึกว่ากับแถวนั้นมากแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย
ครับ อื ม
ตรงนั้นเงียบแล้วพอเรารู้ว่าเป็นแบบนั้นเนี่ย
ครับ
เฮ้ยเราช็อกขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าอ้าวแล้วสิ่งที่เราเจอสิ่งที่เรา มันคืออะไรกันแน่
อื อ ๆ ๆ ๆ
เรื่องก็ประมาณนี้พี่
อ๋อ แสดงว่าที่ผ่านมาแชมป์ไม่เคยรู้มาก่อนว่า พื้นที่ตรงนั้นเคยเป็นอะไรมาก่อน
ใช่ครับ
จนมารู้ในช่วง ช่วงที่น้องทำงานแล้ว
ใช่
มารู้ในเมื่อ เมื่อ เมื่อไม่นานนี้เอง
รู้เมื่อวานนี้เองพี่
คือก่อนหน้านี้ไม่เคยรู้มาก่อนเลยเหรอครับ?
ไม่เคยรู้เลยพี่ไม่เคยรู้ว่าตรงนั้นเขาทำอะไร แล้ว
อ้อ
เขาเขาบอกว่ามันไม่ใช่ไม่ใช่น้อยๆนะยุคสมัยโบราณเนี่ย
ครับ อืม อา
เขาบอกเป็นร้อยๆอ่ะ
เป็นการทำ โทษนะ แท้งเถื่อน
อืมผมไม่แน่ใจว่ายุคนั้นเขาเถื่อนหรือเปล่านะ
ครับ อา ๆ ครับ
ยุคยุคประมาณสักสามสิบสี่สิบปีที่แล้วอะ
อืม ๆ ๆ ครับ นั่นหมายความว่าปัจจุบันนี้ถ้าพี่ป๋องเห็นภาพ แสดงว่าบริเวณตรงนั้นพี่ป๋องคงไม่ ไม่ ไม่ได้ระบุนะว่า ฟังว่าที่ไหนอย่างไรนะครับ ถือว่าเป็นการที่ ที่ ที่ถือว่าเป็นเรื่องเล่าแล้วกัน เราคงไม่ได้บอกว่า เฮ้ย จุดนั้นชุมชนนั้นเรียกว่าอะไร ผมคงไม่ ไม่ ไม่ ไม่ถามขนาดนั้น แต่แค่อยากจะรู้ว่า ณ ปัจจุบันนี้ถ้าลองมองภาพเนี่ย ณ พื้นที่บริเวณตรงนั้นน่ะครับแชมป์ มันยังมีที่พักอาศัย
ครับ
ยังมีตัวบ้าน ตัวอาคารอะไรอยู่ไหม หรือว่าตอนนี้ราบเรียบไปหมดแล้ว
คือเป็นเป็นบ้านเป็นโครงสร้างเหมือนเดิมแต่เหมือนกับ
ครับ อืม
เสาทรุดกำแพงพืชพังไปหมดแล้ว
ครับ เออ อะฮะ
แล้วก็ไม่มีคนมาจับทำทำบ้านต่ออะไรเงี้ย
ครับ อะฮะ ยังมีผู้ที่ยังพักอาศัยอยู่แถวนั้นไหมครับ?
ก็ยังยังมีครับยังมี
แต่ไม่ได้เยอะไม่ได้เยอะเหมือนสมัยก่อน
ก็ยังมี ใช่ไม่ได้เยอะเหมือนสมัยก่อนอาจจะเป็นเพราะยุคสมัยมันเปลี่ยนพื้นที่การอาศัยมันเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ย
อ้อ ครับ อืม จากที่พี่ป๋องนึกภาพที่แชมป์เล่าแสดงว่าพื้นที่ตรงนี้ก็คือติด เขาเรียกว่าติดคลอง
ครับ
ติดคลองเลยนะ เออ
ใช่ครับ
อะฮะ แล้วปัจจุบันนี้ เอ่อ เท่ากับว่าบ้านที่ตอนแรกเรามี หนึ่ง หลัง แล้วเราก็ซื้อมาอีกหลังหนึ่งเป็น สอง หลังถูกไหมนะครับ
ครับ
แล้วเราก็ย้ายไปอีกหลังหนึ่ง
ครับ
คราวนี้ไอ้หลังที่ย้ายไปอะ ปัจจุบันเนี้ยยัง ยังมีคนอยู่หลังนี้ไหม?
อ่าเขาซื้อไปแต่เขาก็ยังไม่ได้มาทำ
ครับ อืม แสดงว่าตอนนี้คือทั้งหมดเลยที่เคยเป็นของเรา คือตอนนี้เรา เรา เรา เราขาย เราขายออกไปหมดแล้ว
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วตอนนี้ญาติพี่น้องแชมป์ทั้งหมดเนี่ยยังอยู่บริเวณนั้นไหม หรือว่าย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วครับ?
ก็ก็มีอยู่บ้างแต่ก็น้อยก็ออกไปอยู่ข้างนอกไปอะไรกันหมดแล้ว
ครับ อืม อ๋อ เหรอ อ๋อ พื้นที่ตรงนั้นเคยเป็นสถานที่ทำแท้งมาก่อน
ใช่
เออ มันถึงทำอะไรแล้วดูไม่ดี ทำอะไรแล้วดู ดูไม่ขึ้น โดยเฉพาะถ้า เอ่อ บ้านไหนหลังคาเรือนไหนแบบว่าถ้ากินเหล้าทำเรื่องไม่ดี โทษนะ ก็จะมีอันเป็นไป
คือทวีคูณมากคือผมอันนี้ผมตอนแรกผมก็ไม่เชื่อนะแต่พอผมสังเกตดูอะ
อืมครับ อืม ครับ
บ้านหลังไหนที่แบบ มีพฤติกรรมที่มันแบบผิดศีลอะ
อา ครับ
จะไปเร็วมากๆแบบผมเห็นหลายเคสมากแบบเออ
อืม อ๋อ ครับ
ไปปึ้งปึ้งปึ้
เออ
งปึ้งเลยอะ
เออ นี่ก็แปลกเนาะนะครับ ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะ ตอนนี้แชมป์มันอายุ สามสิบห้า ปี คุณผู้ฟัง นี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อย้อนกลับไปเมื่อตอนน้องเด็กเลยนะ นะครับ แต่ทั้งหมดเลยเนี่ยเพิ่งจะมามีคำตอบ เพิ่งจะมารู้คำเฉลยเมื่อ เมื่อวานที่ผ่านมานี่เอง
ใช่ครับ
เออ นะครับ ก็เลยเรื่องนี้ไปคุยให้พี่บับเบิ้ลฟังนะ เรื่องนี้คุยกันระหว่างที่กำลังไลฟ์สดกันอยู่ระหว่างแชมป์กับพี่บับเบิ้ลในรายการของทางทาง บี จี
ครับ
อ๋อนะจนเรื่องนั้นอ่ะกลายมาเป็นเรื่องที่วันนี้เราได้มาคุยกันแชมป์เฮ้ยขอบคุณมากน้อง thank you มากเพราะว่าพี่ก็
ครับ
แชมป์ไหนวะอ๋อเรื่องราวของไอ้บิ๊กแชมป์เรานี่เองนะครับเรื่องของอาถรรพ์วิญญาณเฮี้ยนที่เกิดขึ้นณยังชุมชนหนึ่งในกรุงเทพเลยเราก็ฟังแต่เมื่อนานมาแล้วแต่ทั้งหมดคำตอบเพิ่งจะมารู้มาเมื่อวานนี้เองครับ
ครับ
เอาแชมป์ขอบคุณมากนะครับนะแล้วมีโอกาสแล้วเจอกันนะน้องนะ
ครับผม
โอเคขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ